สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพามาชมผลงานการติดตั้งหลอดไฟรังผึ้งนะคะ วันนี้นะคะเราติดตั้งเป็นแบบว่าหลอดไฟรังผึ้งที่เป็นลักษณะแยกหลอดกันนะคะ ก็คือแยกแยกวงกันนะคะ ก็ตัวรังผึ้งนะคะ มันจะสามารถติดตั้งได้เนี่ยหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือว่าจะเป็นแบบชุดที่มันแบบว่าติดตั้งกันต่อเนื่องนะคะ หรือไม่พี่ๆบางท่านนะคะที่ดีไซน์เอาไว้ว่าอยากให้ตัวรังผึ้งเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ ก็สามารถส่งแบบมาให้ทางเราช่วยดูได้นะคะ เราก็จะมีทีมงานช่วยวัดพื้นที่ให้นะคะแล้วก็ประเมินราคาให้แล้วก็ประเมินค่าใช้จ่าย ประเมินตัวหลอดต่างๆนะคะ ว่าจะต้องใช้อะไหล่เท่าไหร่หลอดไฟยังไงบ้างก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำการติดตั้งนะคะ ตัวหลอดไฟรังผึ้งนะคะ ว่าติดตั้งกันง่ายแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ในชุดของตัวหลอดไฟรังผึ้งนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวหลอดสั้นนะคะ เป็นหลอดสั้นทั้งหมดเนี่ยหกหลอดนะคะแล้วก็จะประกอบไปด้วยตัวนี้ค่ะ ก็คืออะไหล่ตัว V นะคะ อันนี้ติดตั้งไปแล้วเรียบร้อย ภายในชุดเนี่ยจะมาให้ ห้า ตัวนะคะ แล้วก็จะมีตัว Y นะคะ ที่เอาไว้ต่อ เชื่อมต่อไฟไปสู่ภายนอกนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวสายไฟนะคะ พร้อมมากับไขควงค่ะ วิธีติดตั้งนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เราใช้ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวอะไหล่ใสนะคะ ต่อเข้ากับตัวหลอดไฟได้เลยค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็ใช้ตัว สายไฟนะคะ เชื่อมต่อออกข้างนอกเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัวแปลงไฟนะคะ สามารถใช้ไฟบ้านได้เลยนะคะ
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ของเราเนี่ยจะยึดผ่านโครงเหล็กนะคะ หรือถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ มีฝ้าเป็นโครงฉาบเรียบนะคะ ก็สามารถติดตั้งได้เช่นกันค่ะพอติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะมันจะมีรูน็อตเล็กๆนะคะ สามารถยึดได้เลยนะคะ
สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่กำลังดูไฟอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟที่เอาไว้ตกแต่งบ้าน ตกแต่งโรงรถนะคะ ตกแต่งตามร้านค้าต่างๆ หรือไม่ก็เป็นคาร์แคร์นะคะ ก็ Protell มือโปรบอกต่อนะคะ ของเราก็จัดจำหน่ายทุกช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ใน ไลน์ แอดนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ Protell มือโปรบอกต่อค่ะ
มีดีไซน์แบบไหนนะคะ แจ้งทักเรามาได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวเราสานฝันจัดให้แน่นอนค่ะ
Protell นะคะจัดจำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ดูแลรักษารถยนต์ครบวงจรเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าฟองน้ำอุปกรณ์น้ำยาต่างๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ car detailing ทุกชนิดนะคะ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ